สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปที่2หลังจากที่ผมอัดไว้นั้นวันที่ผมทำงานคือล้างตู้ปลาหลายๆคนคงจะได้เห็นได้ดูกันแล้ว วันนี้ก็อยากจะอัดคลิปที่2เอาสนุกสนุกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เวลาตอนนี้ ผมก็ ยืนตากลม ตากยุงให้ยุงกัดเล่นๆกับเวลา ตี 3เป็นเวลาที่เขานอนกันแต่ผมไม่ได้นอน เพราะว่า มีหน้าที่ที่ต้องทำ ดูสภาพ กางเกงสีแดง จ้าบไม่ได้ ไม่ได้กลัวว่าลูกตัวเองจะเสียไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะขายขี้หน้าแต่ว่าผมเป็นอย่างเงี้ย บ้าๆบอๆของผมไปเรื่อยเปื่อยเป็นมาตั้งนานแล้ว ฮาๆครับขำๆก็เหตุผลก็คือวันนี้มัน ตัวเมียผมแม่ปลากับพ่อปลากำลังจะผสมพันธุ์ก็เลยย่องมาแอบดูว่าทำอะไรกัน เพราะช่วงนี้ผมอิจฉา ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วประมาณ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เข้าคู่พ่อแม่ปลาไว้เพื่อที่ผสมพันธุ์ ช่วง 2-3 ทุ่มผมได้มาดูอีกครั้งหนึ่งก็คือพ่อแม่ปลาไข่แล้วล่ะไข่ตัวผู้ก็ลงผสมพันธุ์เรียบร้อย ก็เราชะล่าใจก็ทิ้งพ่อแม่ปลาไว้ให้เฝ้าไข่ ให้เขาเลี้ยงลูกกัน แต่ผลสรุปคือตอนเช้ามาปรากฏว่าไข่ไม่เหลือสักเม็ด ไม่รู้ว่าตัวไหนกิน มันเสียดายกับเวลาที่เรารอคอย 4-5 วันกว่าตัวเมียจะไข่ ก็เลยวันนี้ มันจะมีคู่หนึ่งกำลังจะไข่ผมก็เลยแอบย่องมาดูกับเวลาตอนนี้ตี 3แม่งกัดกูอีกแม่งนะ ก็ <coughs> เลยต้องมาแอบดูถึงแม้ว่าเวลามันจะดึกแค่ไหนก็ต้องทำเพราะว่าเป็นหน้าที่ของตัวเอง ก็ชมบรรยากาศตอนตี 3ดูลูกปลา เอ้ยเงินทองทั้งนั้น แต่ยังไม่ได้เอาออกมาใช้ยังไม่ได้เลย เป็นปลาที่ฟอร์ม สำหรับคนที่เลี้ยงปลาจะรู้กันว่าปลาฟอร์มคืออะไรก็คือเป็นปลา อยู่ในช่องฟอร์ม เพื่อขุนให้เขาโต แล้วค่อยขายนะฮะเขาเรียกปลาฟอร์ม เป็นชุดที่แล้วที่ผมถ่ายคลิปไปตอนนั้น นี่ก็เริ่มโตแล้วอากาศเย็นมากครับฝนตกทุกวัน แล้วก็นี่ครับกับสิ่งที่ผม ไม่ทำให้ผมไม่ได้หลับได้นอน ก็คือตัวเมียมันจะไข่ คือคู่นี้ครับ แอบพ่อปลา กำลังจะไข่แล้วไม่รู้ว่ามันจะลงตรงไหน ถาสีส้มนี่คือเตียงเขา เตียงนอน ซึ่งมี2เตียง คู่นี้ไม่เคยเข้ากันมาก่อนพ่อปลานี่เคยเทสเชื้อมาแล้วก็ ติด แต่ไม่เยอะรอบนี้ก็เลยลองใหม่ตัวเมียก็ไข่ครั้งที่2สังเกตนะครับมีท่อใต้ท้องเขายื่นออกมาสังเกตดีๆนะครับเป็นติ่งเล็กๆนั่นคือท่อไข่ท่อนำไข่ ใกล้เวลาแล้วล่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนไหน ก็เลยต้องดูก่อนเดี๋ยวจะพลาดอีก เงินทองทั้งนั้น ก็เลยต้องอดหลับอดนอน นุ่งกางเกงสีแดง <laughs> ไปดูปลาฟอร์มผมดีกว่า นี่ค่อนข้างมืดหน่อยนะเพราะว่าใช้โทรศัพท์อัด คลิปที่แล้วผมใช้กล้องอ่ะดูปลาฟอร์ม ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า เตรียมขาย ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ ฝนตก ผมเพิ่งเปิดไฟปลาก็เลยค่อนข้างที่สีจะซีด เพราะปกติผมปิดไฟเพิ่งเปิดไฟได้สักพักหนึ่งเขาเริ่มตื่นแล้ว เขาจะนอนทำตัวดำซีดๆนี่ก็เริ่มตื่นแล้ว หัวดรอปหมดเลย พยายามดูกันให้ชัดๆแล้วกันครับผมก็พยายามเต็มที่แล้ว ไม่เห็นเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ยุงเยอะมากเลยบอกตรงไม่ได้จุดยากันยุง ก็ตี 3ยังนอนไม่หลับ ดูตาเยิ้ม อยู่ของผมคนเดียวนี่แหละ นี่ลูกรักลูกโปรดเตรียมขึ้นแท่นเป็นพ่อปลาในอนาคตของฟาร์ม ประงบประงมมาตั้ง 3-4 เดือนแล้ว ก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ตู้ใหญ่เพื่อที่รอ ตัวเมียคนรักของเขา ตั้งท้องไข่ หอมแดงคอกหนึ่ง ไม่สวยอะไรมากมายแต่ว่าผมตั้งใจเก็บทำพ่อปลา ยุงตามจังเลย ตี 3แล้ว หลายคนคงกอดหมอนข้างห่มผ้าอย่างอบอุ่น แต่ผมยังยุงกัดอยู่เลย ก็ไม่ได้ใครจ้างผมมาหรอกผม ทำตัวเองอะ บ่นให้ฟังเฉยๆว่า ดูเลือด กัดกูจัง ไปดีกว่าครับเดี๋ยวดูปลาต่อเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ยุงกัดไม่ไหวกล้องสั่นอย่าว่ากันนะครับ แรงสะเทือนการตบยุง บ๊ายบาย